วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอยโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับคลิป Apex Legends News ในวันนี้นะครับ ก็มีข่าวสารที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่าตกใจเลยทีเดียวมาฝากคุณผู้ชมครับ โดยข่าวในวันนี้นะครับ นั่นก็คือทางค่าย Respawn นะครับผมได้ออกมาทวีตบอกนะครับว่าใน patch หน้าเนี่ยเขาจะทำการนำ Tap Strafe ออกจากเกมครับ ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ patch ถัดไปที่จะถึงนี้นะครับ เขาจะทำการนำ Tap Strafe ออกจากเกม โดยเหตุผลที่ทางผู้พัฒนาเขาบอกว่าทำไมถึงต้องเอา Tap Strafe ออกนะครับ นั่นก็เพราะว่า Tap Strafe เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้นะครับ คนที่เล่น Apex Legends โดยใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ย ก็จะทำ Tap Strafe ได้ง่ายกว่าคนที่เล่น Apex Legends ผ่านคอนโซลหรือว่าใช้จอยสติ๊กครับ และเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าเจ้า Tap Strafe เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถอ่านการเคลื่อนไหวของมันได้ และแถมเรายังไม่สามารถตอบโต้หรือว่าเคาน์เตอร์ไอ้เจ้า Tap Strafe นี้ได้อีกด้วยฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลจากทางผู้พัฒนานะครับที่เขาเนี่ยจำเป็นต้องนำ Tap Strafe ออกจากเกม โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับถามว่าเห็นด้วยไหมกับการนำ Tap Strafe ออกจากเกมใน patch หน้า โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นด้วยนะ นั่นก็เพราะว่าผมคิดว่า Tap Strafe เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ Movement ภายในเกมเนี่ยมันดูน่าสนใจแล้วก็ดูสนุกขึ้นนะ แต่ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ Tap Strafe เนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่ผู้พัฒนาเขาบอกมาเลยนะครับว่าคนที่เล่นเมาส์กับคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่าคนที่เล่นคอนโซลหรือว่าใช้จอยสติ๊กและที่สำคัญเลยครับไอ้เจ้า Tap Strafe เนี่ยเมื่อเอาไปผสมผสานกับ Movement อื่นๆนะครับมันจะกลายเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับผมอ่านทิศทางอะไรมันไม่ได้นะครับและวิธีการตอบโต้ Tap Strafe เนี่ยคือต้องบอกว่าแทบจะไม่มีเลยฮะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็ลองไปดูได้นะครับคนที่เขามีความสามารถในการนำ Tap Strafe มา combo กับ Movement ต่างๆนะฮะยกตัวอย่างเช่น Rake นะครับผมแล้วก็ Stormen นะครับผมยกตัวอย่างแค่สองคนเท่านั้นนะครับจริงๆมีหลายคนมากนะคุณลองไปดูนะครับผมว่าพอคนที่เขาเนี่ยเอา Tap Strafe มา combo กับ Movement ได้เนี่ยโอ้โหมันจะมีความโหดและอันตรายขนาดไหนนะครับและด้วยการที่ Tap Strafe มันเป็นแบบนี้แหละนะครับทำให้ผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจที่จะนำมันออกจากเกมไปนะครับฮ่าผมก็รู้สึกว่าเสียดายนะครับเพราะว่า Tap Strafe เนี่ยเป็นอะไรที่ผมก็ใช้บ่อยมากๆเลยนะเวลาเล่นนะครับแล้วก็การนำ Tap Strafe ออกจากเกมนะครับจะเริ่มขึ้นใน patch หน้านะครับ patch หน้าก็คือ patch กลางซีซั่นนั่นเองนะครับเป็น patch ที่จะมาพร้อมกับ Collection Event ครับแล้วคำถามก็คือว่า patch หน้าเนี่ยมาเมื่อไหร่กันล่ะซึ่งตอนนี้นะครับเราก็รู้วันเวลาที่ patch ถัดไปจะมาแล้วนะครับผม ซึ่งข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลที่เหมือนกับว่าทาง อี เอ หรือว่าทาง Respawn เนี่ยเขาทำหลุดออกมาเองนะครับ เป็นข้อมูลจาก พี เอส โฟร์ นะครับ ซึ่งมันหลุดวันและเวลาในการปล่อย patch ถัดไปครับ ซึ่งข้อมูลหลุดเกี่ยวกับวันเวลาในการปล่อย patch อันนี้นะครับ ก็ได้ถูกนำไปโพสต์ไว้ในเว็บ Reddit นะครับ ซึ่งวันเวลาในการอัปเดต patch ถัดไปนั่นก็คือในวันที่ สิบสี่ กันยายน ถ้าตามเวลาประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะวันที่ สิบห้า เวลาประมาณ แปดโมงเช้านะครับ วันที่มันจะปล่อย patch เนี่ยผมคิดว่าคงจะไม่เลื่อนละ แต่ว่าเวลาในการปล่อย patch เนี่ยอาจจะเลื่อนได้เสมอนะครับ และแน่นอนครับว่าเมื่อ patch ของกลางซีซั่นเนี่ยทำการอัปเดตนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับกิจกรรมหรือว่า Collection Event นั่นเองฮะซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรอคอยกันเยอะมากๆนะครับ ก็คงจะอยากรู้ว่า เฮ้ย heirloom ของตัวละครในซีซั่นสิบเนี่ยมันเป็นของใครกันนะ แล้วก็ skin สุด Exclusive ประจำ Collection Event นี้เนี่ยจะมี skin อะไรมาขายกันบ้าง ก็ต้องมารอดูกันในวันที่อัปเดต patch นะครับ ก็ตามเวลาไทยก็คือวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับ ก็เหลืออีกแค่ สอง อาทิตย์เองนะครับ ไม่นานเลยนะ ก็มารอดูกันนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจใน patch หน้ากันบ้างครับและนี่ก็คือข่าวสารของ Apex Legends News ในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ LCT เพียงเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอปืน ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?